แม่นี่เหรอ
ตรงนี้ อุ้ยเนาะ
เอ้ยข้างในนี่
เดินผ่านเมื่อกี้นี่เอง
แม่ข้างในนี่ แม่
กำลัง
แม่นาย
ไม่ได้เอาแล้วเนี่ย
ก็เข้าไปแล้วก็เอาไม่ใช่
เอาตัวล้วง
ไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
แม่นี่ไง มันก็เห็นสีดำ ก็เห็นเมื่อกี้มันก็เห็นสีดำดำ
ตรงไหนตรงไหนเทอร์โบเห็นตรงไหน
ตรงนี้
เดี๋ยวแม่แทงให้นะ อ้าวโป้ดึง ไหนเอาโชว์พี่ๆป้าๆเขาหน่อยสิ โปได้เห็ดอะไรไหนเอาโชว์ตรงนี้หน่อยสิ
เห็นแม่เห็นเป็นอย่างนะเอ๊ะนี่ไหนโป้เนี่ย
โคน
เห็ดโคน
นี่ไงนี่อีกหนึ่งดอก
เห็ดโคน
โอ้ตรงนี้อีกตรงนี้อีก
เห็ดโคนทำไม
ให้หยิบเดี๋ยวจะให้หยิบ เดี๋ยวก่อน
มันหยิบก่อนกัน
อ้าว
กลจ กลจ กู
อ้าวหยิบ
กลจกกจ มาได้
ไหน
แม่
เทอร์โบฮักกันลูกไปเยี่ยฮักกัน เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ไหน ตรงนี้ เจอเปล่า ไป
แม่ใครขี้อ่ะ
<laughs> ปวดฉี่ก็ฉี่สิ
เฮ้ยใคร โอ้โหกิน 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 โอ้โหกิน
ผู้ช่วยหาเห็ดเจอไหม
แต่เห็นว่ายายบุญ
<laughs> เดินระวังหน่อย
ก็เห็นเห็ดไง แม่แต่ว่าเป็นขึ้นไปบนแล้วก็เป็นเห็นเห็ดนะ แม่แต่ว่าเป็นขึ้นไปบนแล้วก็เห็นเห็ด
หรอ
คือ
เห็ดที่ไหน
เห็ดบนดอยอะ
มาต้วยไผ่
มากับ แม่ของพี่กู แต่ว่ามันก็เป็น
เจอไหม
แม่เอานี่ออกแล้วบอก